ยจไหมขี้เกียจแต่ง
ทุกวัน ยืนหาวอยู่เนี่ย
เก่งมากเลย
อ่ะ
ไปนะ
อ่ะ เราออกงานทุกวันเลย
ค่ะ
มาแชร์ความฮอตนะคะ
นิดนึงร้อนขี้ร้อนค่ะคนขี้ร้อน
อ่าหมายถึงว่าถึงว่า
<laughs> ความพอที่แปลว่าขี้ร้อนค่ะ
หมายว่าแฟนๆแบบว่าให้โอกาสผู้ใหญ่ให้โอกาสเยอะเหมือนกันเป็นยังไงบ้าง
อ่า ใช่ค่ะปีนี้เป็นทั้งปีเลยเรียกได้ว่าเป็นเป็นปีที่แฟนคลับให้โอกาสด้วยแล้วก็ผู้ใหญ่ให้โอกาสด้วยจริงๆเลยทุกรูปแบบสายงานเลยแบบทำมาหมดแล้วในปีนี้
เออ
ไอ้ไอ้แขกคิดว่าเพราะอะไรทำไมถึงถึงเขาถึงให้โอกาสไอ้แขกขนาดนี้
อืมเพราะว่าหนูว่าด้วยด้วยว่าจังหวะต่างๆด้วยอย่างเงี้ยความพร้อมต่างๆเงี้ยทำให้ให้ผู้ใหญ่รู้สึกว่าเล็งเห็นเราในเรื่องของการอ่ะร้องเพลงเรา entertain ได้ในเรื่องการแสดงเราทำได้อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยงานในรูปแบบต่างๆในวงการบันเทิงเนี่ยเราก็เลยมีโอกาสได้ทำมากกว่าคนอื่นในปีนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอย่างปีนี้คือผลงานละครเราต่อเนื่องมากทั้งหนังและละคร
ต่อเนื่องค่ะ
เป็นยังไงบ้างเป็นแบบ character มันหลากหลายมาก
character หลากหลายค่ะก็เป็นการพลิกบทบาทในหลายๆเรื่อง <laughs> เป็นการ challenge ความสามารถในการแสดงมากๆมีการแบบว่าใช้น้ำตาบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็
เออเออ
อ่า
หลายบทบาทจริงๆค่ะ
เออ
ก็เรียกได้ว่าเอางี้ก่อนถ้าสมมติว่ามีผู้กำกับท่านไหนเชิญเราไปเล่นอย่างเงี้ยเราก็ยินดีไปหมดเลยแล้วก็คือแบบไม่ไม่เคยแบบปฏิเสธเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะรู้สึกว่าเออรู้สึกว่ามันมันมันคือโอกาสอะสิบปีมีครั้งหรือเปล่าหรือก็ยังไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นวันนี้ถ้าโอกาสมันเข้ามาหนูก็ไปแสดงได้หมดเลยถ้าถ้าหนูว่างนะ
หรอ
อ่าอ่า
หลายๆคนบอกว่าโหไปก็ไปแจมๆก็นั่นแหละมีคิวแค่นั้นแหละ
อ้าวจริงเหรอ
ก็ยังดีกว่าไม่ไปเอออะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าไปหมดไปได้
เพราะหลายคนบอกว่าเราบอกว่าเราไปแสดงแต่พอออกมาปุ๊บอ้าวเอแคร์ไป
ไปไปแจมแจมใช่
อ่ะอย่างพอประกายแสดเราออกมาสอง อี พี แรกแล้วเราก็ล้มจักรยานแล้วก็ไปเลย
ใช่แล้วก็ ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะอย่างแบบโดยเฉพาะหนังแบบตระกูลของพี่พจน์อานนท์อะไรอย่างเงี้ยจะไปแบบแจมแจมให้เขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆเรามีคิวแค่นั้นแล้วเราก็บอกพี่พจน์ว่าเออเราตายเลยก็ได้นะพี่พจน์
จริงเหรอ
เดินออกมาเล่นฮาตลกเสร็จปุ๊บพี่เขียนบทให้หนูตายได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ทำลายตัวละครไปเลย
เออทำเป็นตัวละครไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะเรามีเวลาแค่นั้นแต่ว่าก็อยากไปอยากไปร่วมจอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปได้หมด
ว่าแต่ว่าแต่หลายคนมองในมุมกลับกันว่าระดับเอแคร์ทำไมถึง เขาเรียกเจ้าของหรือผู้จัดให้บทมาแค่นั้นเองเหรอ
เดี๋ยว ให้น้อยจังอะไรอย่างงี้
อืม จริงๆหนูว่ายินดีมากกว่าจริงๆชอบมากที่แบบไปแจมแจมไปไปแขกรับเชิญอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อ่าแสดงว่าเป็นที่ตัวเราใช่ไหม
ใช่เป็นที่ตัวเราด้วยเป็นหลักๆเลยคือเราชอบไปแจมชอบไปแบบไปแอบแอบแค่นั้นแบบบทชาวบ้านแบบบทขี้เสือกอะไรอย่างเงี้ยเราอยากไปอยู่ตรงนั้นน่ะแค่นั้นเลย
แล้วบทยาวๆมีติดต่อบ้างไหมคะ
บทยาวๆมีค่ะคือที่รับล่าสุดก็คือน่าจะเป็นใจซ่อนรักที่เพิ่งจบไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นการเรียนรู้กันการทำงานในวงการละครเนาะ
อ่า
ซึ่งมันมันขัดจาก YouTube เรามากอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเราก็เรียนรู้ว่า ถ้ารับเรื่องต่อไปเราคงจะหาเวลาให้มากกว่านี้อะไรเงี้ยครับไม่งั้นเราจะเหนื่อยคือช่วงนั้นมันก็เหนื่อยมากเพราะว่างานใน YouTube หนูก็หนักพอสมควรแล้วอะไรเงี้ยถ่ายกันแบบว่าเชื่อไหมว่าหนูมีรายการชื่อว่ารายการหาทำใน YouTube ในช่องหนูเป็นรายการทำอาหาร หนูถ่ายเที่ยงคืนนะเบื้องหลังความฮานั่นคือหนูถ่ายเที่ยงคืน
กินข้าวตอนเที่ยงคืน
ใช่
ไอ้ที่นั่งหน้าบ้านอ่ะนะ
ไม่ไม่ที่ทำรายการทำอาหาร
ทำอาหารกัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ทำครัวค่ะ ที่หลิงออมก็ไปออกกันนะเออนั่นแหละคือจะบอกว่ารายการนั้นอ่ะจริงๆบางเทปถ่ายเที่ยงคืนเลยเพราะว่าเวลาชีวิตมีแค่นั้น
อ๋อ อ่า
พอเที่ยงคืนปุ๊บตีสามอาบน้ำสระผมปุ๊บตีสี่ไปกองละครแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ดังนั้นไม่มีเวลาช่วงไหนที่จะไปจำบทละครเลย
อ่า
โทษนะคะเวลาที่จำบทคือเวลาอึตอนเช้าคือต้องรีบเปิดบทเลยเรารีบจำรีบจำอะไรอย่างเงี้ยเจ็ดโมงเริ่มถ่ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยนั่น
เออ
เออ
น่ะคือคือการเรียนรู้ว่าอ๋อถ้าเราจะต้องทำงานวงการซีรีส์ทำการละครเนี่ยคือเราต้องมีเวลาให้เขาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนูไม่ค่อยมี
แต่ว่าเขามองในมุมกลับอย่างที่พี่ถามว่าทำไมผู้จัดให้บทเราแค่นี้ทั้งๆที่รู้สึกว่าเป็นระดับเอแคร์ควรจะได้เล่นละครยาวหรือมีบทมากกว่านี้แต่เป็นที่ตัวเราเองเพราะว่า
อืม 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 ค่ะ เป็นที่ตัวหนูเองเลยเพราะว่าหนูมีคิวน้อยมากอืมแต่อยากทำ
เออ
พอมีเวลาน้อยแบบนี้อย่างที่บอกว่านอนน้อยเหมือนกันกระทบสุขภาพไหมครับ
ห่วงสุขภาพมากครับโดยเฉพาะอายุใกล้สามสิบอุ้ยเหมือนจะมี product ขึ้นมาตรงนี้เลยแต่ไม่มีนะคะ <laughs> ทำงานเยอะแต่ยังไม่โทรมเลยค่ะเพราะว่าไอ้แค่นี้ตัวนี้ค่ะอย่างเงี้ย
มี tie-in สิคะ
อ่า
คือจริงๆห่วงสุขภาพตัวเองเพราะว่าหนึ่งเราเป็นคน plus size เราเป็นคนที่อายุ น้ำหนักเยอะเนาะคนก็จะห่วงเรื่องเบาหวานเรื่องอะไรเงี้ยจะบอกว่าโรคต่างๆเนี่ยตรวจเช็คทุกปีไม่มีแต่สิ่งที่มีแต่ตอนนี้ที่เรารู้สึกว่าเราเครียดคือเรื่องของภาวะการพักผ่อนน้อยเพราะอย่างที่เล่าตารางชีวิตคือหนูแบบชีวิตสวิงมากเลยอย่างเงี้ยล่าสุด เป็นงูสวัสด์อายเพื่อนมากไม่กล้าเล่าให้ใครฟังว่าเป็นงูสวัสด์มันรู้สึกว่าเป็นโรคแบบว่าอีนี่นอนน้อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ อ๋อภูมิแพ้
เออมัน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 พักผ่อนน้อยอันนั้นคือสัญญาณเตือนรู้สึกว่าเออเราต้องนอนให้มากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
ตรงนี้เล็กๆประมาณเหรียญบาทแต่ก็เล่าให้มันใหญ่นะเล่าให้เพื่อนฟังว่าเป็นทั้งหลังเลยจริงๆไม่แค่นี้เหรียญบาทประมาณเท่านี้
อ่ะ
เออไม่ไม่ทันรอบตัวในปีนี้
ไม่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 มีพันไม่มีพัน
ยังไม่ถึงเหรอ
แต่เล่าว่าเล่าให้เพื่อนฟังว่าเกือบพันอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแค่นี้
อ๋อ
ให้ดูใหญ่เข้า
อ่ะ
เออให้ดูใหญ่
ไว้ให้ดูใหญ่เข้าไว้
อ่ะ
ให้ดูใหญ่ไปปรึกไปปรึกษาหมอลง story หาหมอเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เป็น
เพื่อก็ขำเพื่อ
เออ
แสดง
ให้กินสมุนไพร
แสดงว่ามันเป็นก็มันเป็นสัญญาณนะว่า
ไป
เป็นสัญญาว่าเราใช
ภูมิภูมิแพ้
่
ภูมิคุ้มกันระบบพร่องหมายถึงว่าเป็น
ใช่คือก่อนหน้านี้หนูอ่ะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะแข็งแรงมากเพราะเราเป็นเด็กไงเราอายุยี่สิบต้นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เราใกล้สามสิบปุ๊บมันก็รู้สึกว่าเออร่างกายมัน ใจเราไหวแต่ร่างกายเราไม่ได้ไหวเท่าเหมือนตอนที่เราเด็กแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเริ่มแบบดูแลตัวเองมากขึ้นในการพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามถึงเรื่องโรคภัยล่ะไอ้แคร์กลัวไหมเพราะว่าคนรอบตัวเราจริงๆก็เกิด
อืม
เพราะว่า
หลายอย่าง
อืม
มันมีอาถรรพ์แก๊งหิ้วหวี
ใช่อาหารแกงหิ้วหวีใช่
ทุกคนต้องเป็นหนึ่งโรคที่
ใครใครก็ตามอายุสามสิบอาหารแกงหิ้วหวีคือจะต้องมีโรคอัปเดตอะไรอย่าง
รุนแรง
อ่
เงี้ยซึ่งตอนนี้เรา
อ่ะ
า
ก็เราแวดระวังกันว่าใครจะเป็นโรคอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เราเลือกอะไรคะ
อย่างอย่างมีเขาเป็นโรคเกี่ยวกับตับใช่ไหม
เออ โอ้พี่มิกเป็นตับเนาะพี่ตูน
กะทิอ่ะตูน
กะทินี่จะเป็นเรื่องของแบบว่าความวืดวืดหลับได้อะไรอย่างเงี้ยพี่ตูนน่าจะเป็นมะเร็งเอ๊ะแค่น่าจะเป็นสิวก็พอแล้วล่ะ
อ่า
<laughs> สามสิบเป็นสิวหัวช้างพอละ
หนักแล้วเนาะโอเคแล้วหนัก
อัปเดตแค่นี้พอ
เออ
อ่าเรามีกังวลไหมเพราะวันนั้นที่อัดคลิปแล้วหลายคนรู้สึกว่ามันเป็นอาถรรพ์ว่าทับ
อุ้ยกังวลจริงๆจริงๆเรื่องเนี้ยเพิ่งคุยกันในวงสนทนาเมื่อวันก่อนเองนะว่าอายุสามสิบเราจะเป็นโรคอะไรไหม
เออ
อย่างน้องน่ารักก็เคยบอกว่าไม่เกี่ยวหนูติดคุกไปแล้วหนูถือว่าหายกัน
อ๋อเหรอเป็น
หนูใช้ภาวะความเครียดไปหมดแล้วเออเออหนูติดคุกแล้วหนูต้องไม่มีโรคตอนสามสิบหนูบอกอุ้ยอินทราติดคุกแล้วก็ไม่มีโรคแล้วโอเคแล้วกูจะเป็นอะไรดีวะขอให้เป็นสิวหัวช้างก็พอแล้วตอนอายุสามสิบไม่อยากเป็นอะไรแล้วอ่ะกลัว
อาถรรพ์เหรอแก้อาถรรพ์เหรอ อ่า มีคุยกับเอิร์กไหมว่าเอิร์กเธออยากเป็นโรคอะไรก่อน
พี่เอิร์กนี่เป็นคนที่กลัวเรื่องสุขภาพที่สุดในโลก
อ่า
แต่ก็ไม่ได้ไปหาหมอที่สุดในโลกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็ทุกคนกลัวหมดอ่ะแม่ไม่มีใครอยากเป็นโรคอ่ะ
อ่า การการที่มันมีอาถรรพ์เป็นอย่างเงี้ยเรามีการไปทำอะไรไหมปรึกษาหมอหรือว่าไปบนหรืออะไรมั้ยถ้าจะ
อืม ก็ไม่ถึงขั้นบนแต่ว่าเรียกได้ว่ามีการปั้นหุ่นตัวเองสำลิดไปแล้ว เอาอะไรก็ตามให้ไปลงที่หุ่นอย่าลงที่เราเออ
เออ
อ๋อเหรออ๋อแก้เคล็ด
แก้เคล็ดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
มันทำให้พอขึ้นเลขสามมันทำให้วิธีการใช้ชีวิตปรับเปลี่ยนไปแค่ไหน
ปรับเปลี่ยนมากขึ้นค่ะ ก็เรียกได้ว่าไม่มาก <laughs> คือคนน่ะเนาะมันแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา คือหนูยังไม่ได้เป็นโรคอะไรเงี้ยเราก็ยังไม่ได้กลัวขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าใจนึงก็แบบ หรือว่าเราก็เตรียมตัวเองไว้นั่นแหละ พักผ่อนให้มันพอ ดื่มน้ำอาหารครบห้าหมู่อะไรอย่างเงี้ยก็
มันแป๊วๆใช่ไหม
ก็ได้แต่คิดเออ
เพราะเพื่อนในแก๊งเรา ทุกคนได้ได้รับโอกาสได้รับสิทธิ์นั้นทันที
ได้รับสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ปุ๊บปั๊บรับโชคไง
เออ
แล้วเรามันมันปรับได้จริงๆใช่ไหมแคเพราะว่างานมันก็เข้ามาด้วยแต่ว่าสิ่งที่เรา
ปรับได้มากเลยค่ะ อย่างอ๋อเดือนนี้ที่ผ่านมาทั้งเดือนเลย หนูมีปัญหาด้านกล่องเสียง ซึ่งตอนนี้คำค้นหาใน TikTok อย่างสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเอแคร์เป็นมะเร็ง
เออ
เอแคร์ป่วยเป็นอะไร
เออ
อ่ะ
แถลงตรงนี้คือหนูมีปัญหาด้านกล่องเสียง คือหนูอะสัปดาห์ที่แล้วคือหนูไม่มีเสียงในการพูดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
เพราะว่าหนูต้องไลฟ์สดขายของอะไรอย่างเงี้ยตลอดสองปีที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วคนใน TikTok ก็พฤติกรรมแปลก
วิเคราะห์ไปเรื่อย
ไม่ถ้าพูดเฉยๆไม่ไม่กดตะกร้า
เออ
ถ้าเมื่อไหร่ที่เราบอกว่าหนึ่งแถมหนึ่งนั่นแหละมาเลยยอดมาเลย
เออ
คือเราต้องอินแล้วเวลาเราไลฟ์ที่สองชั่วโมงแล้วเราไลฟ์มาสองปีเต็มอ่ะแม่
เออ มันเจ็บอ่ะเนาะมันก็กระทบ
ใช่เขาเรียกอะไรกล่องเสียงมันขึ้นเป็นตุ่มแล้วอะอีกนิดเดียวต้องเข้าสู่ขั้นตอนของการวางยาสลบและผ่าตัดเลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราไม่อยากอยู่ตรงนั้น ก็เลยใช้วิธีการกินยาก่อน เริ่มแรกกินสเตียรอยด์ครั้งละสี่เม็ด เดือนที่แล้วเนาะที่ขึ้นคอนเสิร์ตตันไปตันไม่หาย ต้องฉีดสเตียรอยด์เข้าเส้นสามเข็ม ซึ่งจริงๆเขาก็ฉีดเข็มนึงก็เก๋แล้วอะหนูสามเข็ม ฉีดปุ๊บโอ้โหไข่เคยนี่คันเลยนั่งคันเลยอุ้ย
ใครอะไรจะพึ่ง
ไข่อันทะมันคันอะเคยเคยฉีดมามันจะคันทั้งตัวแบบอุ้ยมันวืด
ยิบยิบเหรอยิบยิบเหรอ
มันมันมันยิบเลยมันยิบเลย มันยิบปุ๊บก็ยังไม่มา ก็ยังรักษาอยู่ต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าหมอบอกว่างั้นด้วยตามน้ำหนักจริงๆต้องกินสิบสองเม็ดซึ่งหนูอ่ะกินยาสิบสองเม็ดมันดูน่ากลัวไงหนูก็เลยพยายามหนีด้วยตลอดอย่างเงี้ยรอบนี้หนูก็เลยบอกว่าโอเคงั้นหนูจะยอมกินสิบสองเม็ดต่อวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะกินปุ๊บหมอบอกว่าแต่ถ้ากินน่ะ ต้องช่วยหมออย่างหนึ่งคือให้เงียบปากสี่เดือนเต็ม หนูบอกอ้าวแล้วอาชีพหนูอยู่ตรงนี้ให้หนูทำอะไรอ่ะสี่เดือนเต็มอ่ะ
มันมันคืออุปกรณ์หากินนะ
ก็ใช่ก็เลยแทบทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็พยายามบอกว่างั้นโอเคงั้นหนึ่งเดือนเนี้ยจะพยายามไม่พูดหนึ่งเดือนเดือนตุลาเนี้ยพยายามไม่พูดเลยไม่รับงานไม่ทำงานอะไรเลยลงแต่คลิปเก่าๆรูปเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย
คน คนก็เลยวิเคราะห์ไปว่าเราเป็นโรคร้าย
ใช่ แต่ว่าตอนนี้เสียงกลับมาเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะมีเสียงแล้ว อืมจะโปรโมทเพลงใหม่เพลงอะไรทำจินอักเสบทั้งนี้หรอ ไม่มีเพลงใหม่ไม่มีโปรโมทเพลงทั้งนั้น
เออเอาแล้วงี้พอพอมีปัญหาในเส้นที่เสียมันเพิ่งกลับมาเมื่อกี่อาทิตย์แค่อาทิตย์ที่แล้วแล้วมันจะมีทันคอนเสิร์ตอาทิตย์หน้าแล้วเหรอ
อาทิตย์หน้าต้องทันแน่นอนค่ะก็คือไม่พูดเลยตอนนี้เลย
จริงๆเราก็พูดไม่หยุด
ไม่เออระหว่างทางเชื่อไหมว่าระหว่างสัปดาห์เนี้ยยิ่งสัปดาห์ที่มันใกล้คอนเสิร์ตวีวีวันที่สามสิบเอ็ดตุลาเนี้ยคือหนูไม่พูดกับใครเลย กระทั่งซ้อมอ่ะทุกวันนี้ไปซ้อมเต้นอ่ะซ้อมเต้นแต่ปากขยับแต่ไม่ออกเสียง
อ๋อเก็บเสียง
เซฟ
เก็บเสียงเพราะว่าเก็บเสียงไว้ร้องสดเลยทีเดียว
ไว้ เออ
วิทนีย์ฮิวสตันค่ะ
คิดคิดว่าจะวางตัวเองเป็นเป็นแบบไหนคะในคอนเสิร์ตนี้
ก็เรียกได้ว่าเป็นดีว่าเลยเป็นดีว่าแก้มมหันตภัยค่ะคือใกล้กันเลย
ดีว่าเลย อ่า
มหันตภัยมีแค่แก้มแล้วก็หนูที่ร้องได้ค่ะในไทยค่ะ
อ่า
เออ
ใกล้ๆประมาณนั้นเลยค่ะ
เอาเป็นยังไงบ้างเห็นที่คลิปมิกล่าสุด
ค่ะ
เรื่องบัตรเรื่องเรื่องบัตร
ร้องไห้
อ๋อพี่มิกร้องไห้คือแล้วแล้วล่าสุดคือเราอะวางแผนกันว่าเราอะอยากขายบัตรประมาณ
เรื่องบัตร
ห้าพัน ใบเนาะซึ่งตอนนี้มันก็เหลือประมาณพันใบ ซึ่งคนก็ยังไม่ไม่บางคนก็ยังไม่ได้รับการรับรู้ว่า สามสิบเอ็ด
มี
เนี้ยมันจะมีคอนเสิร์ตวีวิดเกิดขึ้น คือคนก็ยังไม่รู้ว่าคอนเสิร์ตมันคืออะไร จริงๆมันคือคอนเสิร์ตด้วยปาร์ตี้ด้วยนะฮะแล้วก็มีสันทนาการต่างๆอีกมากมายในงานแหละที่มันเคยเกิดขึ้นมาสองปีก่อนวันนี้ปีนี้มันจัดขึ้นแล้วมันใหญ่กว่าเดิม แต่ทีนี้สปอนเซอร์เราอะคือเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ ซึ่งคนก็จะบอกกันว่าเออมันแบบว่ามันไม่ได้ใกล้บ้านเขาเดินทางยังไงไปไปไม่ถนัดอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ไม่ได้ซื้อและที่สำคัญวันที่สามสิบเอ็ดตุลาเนี้ยมันมันเป็นวันพฤหัส
อ่า
มันไม่ใช่วันเออเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยยังไม่ได้ซื้อกันพี่มิกก็เสียใจแบบว่าร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมีความลับนะคะอ่า
ไม่ใช่วันหยุด อุ้ย มีกิมมิกเหรอ
พักสักครู่หนึ่งค่ะช่วงหน้าเรากลับมาคุยกัน
อ่า จะกลับมา
เออ เอาไปกันให้ให้สปอย
<laughs> ชีโสดแล้ว
ใคร
พี่มิกอ่ะ
โสด
เขาร้องไห้เพราะเขาอกหัก
อ้าวไม่ใช่ร้องไห้เพราะบัตรขายไม่ได้เหรอ
อ๋อเหรอ
ใช่ด้วยแล้วก็อกหักด้วยสองเรื่องประกบกัน
สวิงมาแบบนี้ไหม
กระเทยมันมีการสวิงอารมณ์ไงเออ
อ่าฮะบัตรบัตรที่นั่งทั้งหมดกี่ที่นั่งอ่ะพี่แคร์
จริงๆตอนนี้วางไว้ห้าพันตอนนี้พันหนึ่งก็ให้เข้างานแล้วค่ะ <laughs> แต่จริงๆได้ห้าคนจริงๆแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนเหลือเหลือที่ประมาณพันที่ค่ะ
อ่ะไม่งั้นให้เอแคร์โปรโมทว่าในคอนเสิร์ตมันจะไปเห็นอะไรบ้าง
โอ้โห แน่นอนคือปกติอ่ะฮิวหวีเราชอบไปลงคลิป vlog เที่ยวญี่ปุ่น เพราะว่าเรารู้สึกว่าต่างประเทศเนี่ยถ้าหลุดจากไทยไปเนี่ยคือฮาโลวีนเป็นเทศกาลที่สนุกมากทุกคนได้แต่งตัวทุกคนได้มาปาร์ตี้ด้วยกันรู้สึกว่าในเมืองไทยมันไม่ค่อยมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยพยายามจัดกันเองชื่อว่าหวีวีดปาร์ตี้ค่ะเป็นปาร์ตี้ด้วยคอนเสิร์ตด้วยมาดื่มมา drink กันนะคะมาแต่งตัวแซ่บๆกันวันที่สามสิบเอ็ดตุลานี้ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะค่ะ
ไม่เคยเห็นอะไรจะได้เห็น
ไม่เคยเห็นเราจะได้เห็นแน่นอนค่ะเซเลบริตี้ดารามากันหมดทั่วประเทศเลยที่สำคัญคอนเสิร์ตแต่ละคนเนี่ยคือหนูจะมีโชว์ห้าโชว์เลยรวมถึง Friend of of ฮิวหวีด้วยก็คือแก๊งบ้านยักษ์แก๊งเพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะมีคอนเสิร์ตของตัวเองหมดเลยอะไรเงี้ย
อ่า
สนุกแน่นอนค่ะ
แล้วคนดูต้องเตรียมตัวไงนอกจากมีบัตรแล้วต้องทำอะไร
จริงๆเตรียมตัวยังไงก็ได้เลยแต่งตัวยังไงก็ได้เช่นกันเพราะว่าเราแบบพยายามบอกธีมกว้างๆแล้วว่าผีไทยอินเดียญี่ปุ่นจะได้หมดเลยค่ะขอให้แต่งตัวแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยมาได้เลย
อ่าโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปเสิร์ตกันนะ
อ่ะอุ้ยแต่งตัวดีเกินงานตามงานมากกูตกใจมากเลยอ่ะ อันนี้มันกี่โมง